สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลโซนยุโรปเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาประจำเช้าวันศุกร์ที่ 3 พฤษภากันหน่อยดีกว่า ไปที่ศึกยูโรปาลีกรอบรองชนะเลิศนัดแรก โอลิมปิกมาร์เซยก็เปิดบ้านเสมอกับอตาลันตาไป 1-1 ทีมเยือนได้ไปก่อนจากเจียลูกาสกามากาก่อนที่เจ้าบ้านมาตีเสมอได้จากแชนเซลแมงกูลู ส่วนอีกคู่หนึ่งโรม่าเปิดบ้านแพ้กับไบเออร์เลอร์คูเซนไป 0-2 ทีมเยือนได้ประตูจากฟลอเรียนเวียตกับโรเบิร์ตแอนดริช ส่วนโปรแกรมรอบรองในนัดที่ 2 ก็คืนวันพฤหัสหน้านะฮะอตาลันตากลับไปเล่นในบ้านเจอกับมาร์เซยแล้วก็ไบเออร์เปิดบ้านเจอกับโรม่าเตะตี 2พร้อมกัน ไปที่ศึกยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบรองชนะเลิศนัดแรกแอสตันวิลล่าเปิดบ้านแพ้กับโอลิมปิกอสไป 2-4 เกมนี้ทีมเยือนได้ประตูจากอายุบเอลคาบี้ฮะซัดแฮตทริกอีกหนึ่งลูกมาจากซานเดโกเฮส ในขณะที่เจ้าบ้านได้ 2 ประตูจากโอลิวัตคินแล้วก็มูซาเดียบี ส่วนอีกคู่หนึ่งฟิออเรนติน่าเปิดบ้านเฉือนเอาชนะคลับบรูซไป 3-2 เจ้าบ้านได้ประตูจากริคาโดซอตทิลอันเดรเบลติแล้วก็เอมบาลาเอนโซโลในขณะที่ทีมเยือนได้ 2 ประตูจากแฮนวานาเกนแล้วก็อีกอร์เตียโก ส่วนโปรแกรมรอบรองนัดที่ 2 ก็เตะคืนวันพฤหัสถัดไปนะฮะเตะตี 2 พร้อมกันคลับบรูซกลับมาเล่นในบ้านเจอกับฟิออเรนติน่าแล้วก็โอลิมปิกอสจะเปิดบ้านเจอแอสตันวิลล่า แล้วก็มีศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดตกค้างเกมที่ 34 เชลซีเปิดบ้านเอาชนะสเปอร์ไป 2-0 เจ้าบ้านได้ประตูจากเทโวชาโลบากับนิโคลาแจ็กสัน ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยสเปอร์ยังอยู่ที่ 5 มี 60 คะแนนเหมือนเดิม ส่วนเชลซีขยับมาอยู่ที่ 8 เก็บเพิ่มเป็น 51 คะแนน และทิ้งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปเกมที่ 36 นะคือวันศุกร์นี้มีลูตันทาวน์เปิดบ้านเจอกับเอเวอร์ตันแล้วก็วันเสาร์ที่ 4 พฤษภาคม 5 คู่อาร์เซนอลเปิดบ้านเจอบอร์นมัธเบรนท์ฟอร์ดพบฟูแล่มเบอร์ลี่เจอกับนิวคาสเซิลเชฟยูเปิดบ้านเจอฟอเรสต์แล้วก็แมนซิตี้พบกับวูฟวันอาทิตย์ที่ 5 พฤษภามีไบรตันเจอแอสตันวิลล่าเชลซีเปิดบ้านเจอเวสต์แฮมแล้วก็ลิเวอร์พูลเจอกับสเปอร์นะฮะแล้วก็ปิดท้ายด้วยคืนมันเดย์ไนท์ระหว่างคริสตัลพาเลซเปิดบ้านเจอแมนยูไนเต็ด